สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้สึกหลังชมของหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะฮะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากดูมากๆนะครับ เพราะว่าผมข้องใจมานานแล้วว่า Multiverse ใน MCU เนี่ยสรุปแล้วมันจะไปในทิศทางไหนนะฮะ หลังจากที่ได้ดู No Way Home มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันดูน่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นค่อนข้างเยอะก็เลยอยากดูเป็นพิเศษนะครับ แล้วที่สำคัญคือในวิดีโอนี้เนี่ยรีวิวนี้นะฮะจะมี spoil บ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะหนี spoil ทุกสิ่งอย่างก่อนไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ขอให้ปิดไปก่อนนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มจากส่วนที่ผมชอบก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกเนี่ยก็คืองานทางด้านเทคนิคเลยนะ เพราะว่าหนัง Doctor Strange เนี่ยมันเป็นข้อเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับ หลังจากภาคแรกเนี่ยเราได้เห็นซีนที่แบบว่ามันครีเอทีฟมากๆไปเยอะเลย พอมาภาคนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการ level up นะฮะผมรู้สึกว่ามันยิ่งมีซีนที่ดูแบบคิดได้ไงวะอะไรอย่างนี้เพิ่มมาอีกนะฮะ แล้วอย่าง sequence ที่เป็นฉากที่ Doctor Strange กับตัวละครอเมริกาจาเวสแบบเด้งไปตาม multiverse ต่างๆเนี่ยเป็น sequence ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วผมไปดูใน IMAX เนี่ยเรียกว่าคุ้มมากๆอ่ะคือภาพมันแบบสะใจมากเลย แล้วมันก็ให้กลิ่นอายความเป็นหนังแซมเรมี่มากๆเลยด้วย เพราะว่าเขาเป็นผู้กำกับที่ค่อนข้างมีสไตล์เฉพาะตัวค่อนข้างสูงนะครับ แล้วถ้าเกิดสังเกตกันดีๆเนี่ยมันจะให้กลิ่นอายของหนังเก่าๆเขาเหมือนกันอย่างเช่นพวก Evil Dead หรือว่าอย่าง Spider-Man 3 ภาคแรกด้วยนะฮะ ส่วนถัดมาที่ผมมองว่าเด่นมากๆในหนังเรื่องนี้นะครับก็คือการทางด้านการแสดงนั่นเอง แน่นอนว่าตัวละครต่างๆที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ก็ได้รับการเล่นโดยนักแสดงระดับเกรด A ทั้งนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ แต่ว่าที่อยากจะชมเป็นพิเศษเลยเนี่ยก็คืออลิซาเบธโอเซนนะครับที่เล่นเป็นวันด้าเพราะว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆแย่งซีน Doctor Strange มากเลยนะ คือเขากลายเป็นตัวละครที่มีมิติมากที่สุด มีฉากเจ๋งๆมากที่สุด แล้วก็ได้โชว์ความสามารถมากที่สุดเอางี้ดีกว่า โดยเฉพาะซีนที่ช่วงที่วันด้าเนี่ยกำลังไล่ฆ่าเหล่าอิลูมินาติแล้วก็ไล่ตามพวก Doctor Strange อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นซีนที่ทั้งโหดแล้วก็ได้ feeling horror แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันได้หลายอารมณ์มากๆเลยอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่เจ๋งมากๆ ถึงแม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะมีปัญหาในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันอีกทีตอนท้าย แล้วก็ไหนๆพูดถึง horror แล้วนะฮะ ก็อยากจะชมตรงจุดนี้ด้วยเหมือนกันว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีกลิ่นอายความเป็นหนังสยองขวัญอยู่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วผมเองเนี่ยตอนแรกก็กะไว้แล้วนะว่ามันต้องมีอยู่บ้างแหละ เพราะว่าแซมเรมี่เขาขึ้นชื่อด้านนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อหาของเรื่องเนี่ยที่มันมี Scarlet Witch อยู่ด้วยเนี่ยมันก็น่าจะสามารถเล่นได้ค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะมาแบบโหค่อนข้างจะ เกือบเกือบแตะแตะเรท R เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีซีนที่แบบว่าตัวขาดหัวระเบิด มีเลือดกระจาย มีแบบทะลุออกมาจากกระจกอะไรเหมือนหนังเขาเรียกอะไรเหมือนหนัง Japan horror อะไรเงี้ย ซึ่งด้วยเหตุนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้หนังภาคนี้ของ Doctor Strange นะครับดูมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง แล้วก็ดูไม่ซ้ำซากจำเจดีนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากเห็นหนัง horror ใน MCU มากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นสไตล์ที่ น่าจะเล่นได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดูแบบไม่ค่อยเห็น ในหนังสไตล์ซูเปอร์ฮีโร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่ง นั่นแหละอยากเห็นอีกเยอะๆนะครับทำอีกเยอะๆเลยชอบมาก ทีนี้เราก็มาพูดถึงส่วนที่ผมไม่ชอบกันบ้างนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งในหนังที่ผมรู้สึกว่าดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ และส่วนนั้นเองเนี่ยก็คือช่วง act ที่ 2 ของหนังนะครับ เป็นช่วงที่ Doctor Strange กับอเมริกาเนี่ยไปอยู่ใน Earth 838 แล้วก็แบบต้องไปเจออิลูมินาติต้องไปหนีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวตรงส่วนนั้นอะมันไม่ค่อยมีผลกับเนื้อเรื่องในภาพรวมของหนังเท่าไหร่นะครับ เหมือนเขาใส่มาเพื่อจะยัด cameo ที่เป็นเกี่ยวกับ multiverse เข้ามาเฉยๆ ก็คือเราฮีโร่ทั้งหลายแหละที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเวอร์ชัน live action นะฮะไม่ว่าจะเป็นกัปตันคาร์เตอร์หรือว่าอย่าง Fantastic Four ใช่ไหมที่เอาจอห์นคราซินสกี้มาเล่น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นตัวละครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคนเนี่ยอยากจะให้จอห์นคราซินสกี้มาเล่นมากๆเลย เออ นั่นแหละ แต่คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นซีนที่เจ๋งในแง่ของการเป็น cameo นะครับ แต่ผมมองว่า มันไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับการเล่าเรื่องของหนังเท่าไหร่ คือผมมองว่า act 1กับ act 3เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลย มันดูแบบ ดู make sense ดูน่าสนใจ ดูมีอะไรที่น่าติดตาม แต่พอตรงกลางเนี่ยผมมองว่าหนัง slow ลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ คือมันตื่นเต้นกับ cameo เฉยๆ แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันดูไม่ work เลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าอยากให้ตรงกลางของเรื่องเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับ act 1กับ act 3มากกว่านี้ แล้วจริงๆ ตรงส่วนนี้เนี่ยผมก็คิดด้วยว่าน่าจะเป็นในส่วนของการ reshoot เพราะว่ามันมีข่าวออกมาค่อนข้างเยอะเนาะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างถ่ายทำด้วย ก็ไม่รู้ว่าเวอร์ชัน original เป็นยังไงนะครับ แต่ว่า นั่นแหละในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าตรงจุดนี้เป็นส่วนที่ น่าจะมีปัญหาที่สุดของหนังละ ก็คือมันเลเวลมัน drop ลงไปแบบแทบจะทุกอย่างเลยแบบ energy อะไรก็หายไปค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ทำให้ตอนดูเนี่ยรู้สึกว่าอารมณ์ร่วมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ครับผมและนั่นก็คือความรู้สึกหลังชมของผมตอนหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ชอบไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ย ก็บอกผมได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ ผมจะไปตามอ่านตามตอบนะฮะ เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนรู้สึกยังไง หลายๆ คนเท่าที่ผมฟังมาก็ดูจะชอบมากนะครับ ในขณะที่บางคนก็รู้สึกเฉยๆ หรือว่าค่อนไปทางไม่ชอบเลยอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเสียงแตกพอสมควรนะสำหรับหนัง MCU ซึ่งปกติ ค่อนข้างจะไปในทางทิศทางเดียวกันอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะฮะ ติดตามข่าวสารของเพจผมได้ทางลิงก์ใน description box ข้างล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย